วงเวียนน้ำพุจังหวัดสุรินทร์ถือเป็นสัญลักษณ์ที่เปี่ยมด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และเสน่ห์อันงดงาม เริ่มต้นการก่อสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2505 โดยเริ่มเป็นวงเวียนแห่งที่สองของจังหวัดสุรินทร์ เดิมทีพื้นที่ที่นี่เป็นสะพานข้ามคลองน้ำ ซึ่งในเวลาต่อมาได้ถูกปรับเปลี่ยนเป็นวงเวียนน้ำพุที่เราคุ้นเคยในปัจจุบัน บริเวณนี้เคยเป็นเขตที่ราชพัสดุ ตั้งอยู่ในแนวกำแพงเมืองและคูน้ำชั้นที่สองจากซอยกำแพงจนถึงโรงเรียนสิรินธร ปัจจุบัน วงเวียนน้ำพุได้รับการปรับปรุงให้มีความสวยงามและทันสมัยยิ่งขึ้น โดยมีน้ำพุที่พลิ้วไหวและการตกแต่งอย่างประณีต เพิ่มความมีชีวิตชีวาให้กับพื้นที่โดยรอบ ทำให้วงเวียนแห่งนี้กลายเป็นจุดเด่นสำคัญของเมืองสุรินทร์ ทั้งยังเป็นศูนย์กลางที่รายล้อมไปด้วยอาคารและร้านค้าต่างๆ ซึ่งสะท้อนถึงความเจริญรุ่งเรืองและชีวิตชีวาของชุมชนในพื้นที่ได้อย่างงดงาม